Tech on Time. หลายๆคนเวลาที่ไปเที่ยวทะเลมักจะขาดไม่ได้ที่จะทำสิ่งสิ่งหนึ่ง นอกจากการเล่นน้ำทะเล นั่นก็คือการขีดเขียนข้อความต่างๆ หรือไม่ก็วาดภาพลงบนหาดทรายใช่ไหมครับ ช่วงนี้ผมมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่สามารถวาดภาพลงบนหาดทรายได้ มาอัปเดตกันครับ หุ่นตัวนี้ที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายเต่ามีชื่อว่า Beachbot ซึ่งหุ่นยนต์เต่าตัวนี้มีความสามารถที่จะดึงดูดสายตาคนที่เห็นได้ไม่ยากครับ โดยได้รับพัฒนาโดยทีมจาก อี ที เอช Zurich และ Zurich Division จากสถาบันเทคโนโลยีของดิสนีย์ที่ในตัวของเจ้า Beachbot นั้นจะมีแปรงสำหรับวาดลวดลายบนพื้นทรายได้ โดยวาดภาพได้ขนาดใหญ่สูงสุดถึง สิบคูณสิบ เมตรครับ ความท้าทายในการพัฒนานั้นอยู่ที่การแปลงรูปแบบภาพให้เป็นภาษาที่หุ่นยนต์เข้าใจ แต่ว่าในปัจจุบันหุ่นยนต์นั้นยังไม่สามารถทำงานได้ด้วยตัวเองนะครับ ต้องอาศัยมนุษย์ในการแปลงไฟล์ภาพอยู่ แต่ในอนาคตทางผู้พัฒนาต้องการให้คุณสามารถเห็นภาพและวิเคราะห์เส้นทางในการวิ่ง และสามารถสร้างภาพได้ด้วยตนเอง Tech on Time.